สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การทำนายไพ่ยิปซีประจำเดือนมกราคม สองห้าหกสี่ กับอาจารย์ปุ๊กกี้ ทางช่อง YouTube ปุ๊กกี้ พยากรณ์ค่ะ อย่างที่อาจารย์เรียนแจ้งนะคะ การทำนายที่อาจารย์จะทำนายเป็นการทำนายโดยภาพรวม ไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยผลของการทำนายอาจจะมีความตรงบ้าง ผิดเพี้ยนไปบ้าง ยังไงก็ขอให้ทุกท่านใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แล้วก็เลือกนำแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันของทุกๆท่านค่ะวันนี้เราจะมาดูในลัคนาราศีหรือผู้ที่เกิดราศี กุมภ์ค่ะ จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ สำหรับชาวราศี กุมภ์นะคะเอาเปิดศักราชมานะคะ ก็ต้องลองว้าวให้กับผู้ที่เกิดราศี กุมภ์เนาะเพราะว่า ได้ไพ่สี่ ไม้เท้านะคะ คือไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ย ก็สามารถที่จะบ่งบอกได้ว่าสิ่งที่คุณทำนะคะ ถ้าเกิดเราพูดในเรื่องของธุรกิจการงานก่อนเนาะใครที่ทำงานประจำเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีนะคะ ได้มีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานที่เราทำอยู่มากขึ้นนะคะ เป็นต้นว่า ถ้าใครที่ทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วและยังยังไม่ผ่านโปรนะคะ มันก็จะมีในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการผ่านโปรนะคะ บริษัทที่คุณทำงานอยู่หรือทดลองงานอยู่เนี่ยก็จะ say yes นะคะในการที่คุณจะได้เข้าร่วมนะคะเป็นพนักงานประจำหรือว่าได้ทำงานในองค์กรนั้นๆอย่างถาวรนะคะ หรือท่านท่านใดนะคะที่ ทำอยู่แล้ว นะคะทำงานไว้อยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะมีเกณฑ์การที่ได้รับข่าวดีในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ตอนนี้ สิ่งที่มันดีๆเนี่ยของราศี กุมภ์เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของโดดเด่นในเรื่องของการงานด้วยนะคะก็คือ การงานอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีความที่บริษัทเนี่ยนะคะหรือองค์กรของคุณเนี่ยให้ความไว้วางใจนะคะในการที่จะให้มอบหมายนะคะสิ่งหน้าที่ดีๆหน้าที่สำคัญสำคัญหรืองานที่มันเป็นระดับบิ๊กนะคะระดับสำคัญ ขององค์กรคุณเนี่ยให้ทำนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะปังนะปังปุริเย่มากเลยนะคะสำหรับชาวราศี กุมภ์หรือถ้าท่านท่านใดนะคะรับราชการนะรับราชการก็จะนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รับเลื่อนเลื่อนขั้นเลื่อนยศนะคะเลื่อนเลื่อนเลื่อนขั้นเลื่อนยศฉะนั้นเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับชาวราศี กุมภ์นะคะแล้วถ้าเกิดว่าในเรื่องของหน้าที่การงานอ่ะหน้าที่การงานไปแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของธุรกิจล่ะ ชาวราศี กุมภ์นะคะถ้าใครทำธุรกิจอยู่ช่วงนี้เนี่ย จะมีเกณฑ์การที่คุณจะต้องตัดสินใจ อ่าถ้าคุณตัดสินใจในเรื่องอะไรในเรื่องที่ว่า บางทีอาจจะมีเกณฑ์การที่ว่า คุณอาจจะได้รับข้อเสนอ อ่าได้รับข้อเสนอใหม่ๆนะคะจากลูกค้าหรือว่าคนที่คุณเป็นเป็นคนรู้จักก็ได้นะคะหรือคนที่คุณอยู่ในวงแวดวงคุณเนี่ย ให้เข้ามาร่วมหุ้น นะคะหรือว่าอาจจะขายหุ้น อาจจะ เอ่อเหมือนกับเป็นการที่คุณจะได้ลงทุนเพิ่มนะคะมีมีหุ้นส่วนนะคะมีการขยายสาขาหรือว่ามีเกณฑ์การต่อยอดพัฒนาออกไป ตรงนี้ก็มีเกณฑ์นะคะ แล้วก็อาจารย์มองว่าอยู่ในลักษณะที่เป็นค่อนข้างดีนะถ้าเกิดคุณมีมีหุ้นส่วนนะคะมี หุ้นส่วนในการที่จะแชร์ริ่งในเรื่องของธุรกิจนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะ ต่อยอดได้นะอีกหลายๆหลายๆสาขาหรือหลายๆแนวทางนะคะที่คุณจะทำแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจนะคะในการที่จะ บริหารทางจัดการการเงินร่วมกันนะเป็นต้นว่ามาร่วมหุ้นกันไหมแล้วเราก็ตัดสินใจว่า จะถือหุ้นในลักษณะไหนนะ เปอร์เซ็นต์ในการที่เราจะได้ ส่วนแบ่ง นะจะตกลงกันยังไงคือตอนนี้มันก็อาจจะมีเกณฑ์การที่คุณจะต้องตัดสินใจแล้วก็ ต้องขอให้ ใช้ สติให้รอบคอบนะคะในการพิจารณาหรือในการตัดสินใจในครั้งนี้นะเพราะว่า Queen of Swords นะคะเกิดขึ้นนะแสดงว่าคุณจะต้องมีเรื่องการตัดสินใจค่อนข้างที่จะ ใหญ่นะคะในเร็วๆนี้นะแต่ก็ขอให้คุณใช้ความรอบคอบในการตัดสินใจแล้วก็ในสิ่งที่ตัดสินใจไปแล้วเนี่ยก็จงมั่นใจนะคะว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะที่ feedback ที่ค่อนข้างที่จะไปได้สวยนะคะทีนี้เนี่ย มันก็จะ สามารถที่จะพัฒนาต่อยอดไปได้อย่างที่อาจารย์บอกนะคะจะได้ลูกค้าใหม่ๆจะได้ ในเรื่องของ หุ้นส่วนนะคะที่เราอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วรู้จักกันอยู่แล้วหรืออาจจะไม่เคยรู้จักเลยก็ได้นะคะอยู่ดีก็ เสนอเข้ามานะคะ เหมือนกับว่ามี proposal เข้ามาให้คุณคุณก็จง รับไว้นะคะพิจารณานะแต่ส่วนของคนที่ทำหน้าที่การงานเนี่ยก็จะได้รับในเรื่องของที่อาจารย์บอกนะคะการมอบหมายหรือการตำแหน่งหน้าที่การงานดีๆที่จะเข้ามาในเดือนมกราคมนี้นะคะ ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การเงินนะอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์ refer ไปนะคนที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ การเงินของคุณนะช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะมีเกณฑ์ปรับบ้างนะคะต้องใช้คำว่าบ้างนะคะ ก็ยังอยู่ในใน status ที่ว่าก็ยังไม่น่าเกลียดก็ยังเป็นอะไรที่น่า พอใจอยู่นะคะแต่ว่าการเงินของคุณช่วงนี้อาจจะต้องฝ่าฟันสักนิดหนึ่งถ้าคุณอยากจะได้ในเรื่องของ ผลประกอบการหรือว่า ท่านใดที่ทำงานอยู่ประจำนะคะและต้องการที่จะให้ยอดมันขึ้นหรือว่าให้ผลประกอบการของออฟฟิศคุณของ องค์กรของคุณเนี่ย มีแนวโน้มที่จะปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยคุณก็ต้องใช้ความพยายาม นะคะในเรื่องของตรงจุดนี้ด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะการเงินของคนที่ทำในอาชีพที่เป็นลักษณะของเอ่อทำยอดนะคะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือในเรื่องของคนที่ต้องต้องดูแลในเรื่องของการให้ยอดนะคะแต่การทำยอดให้บริษัทเนี่ยช่วงนี้ คุณก็ต้องใช้ความ active นะให้ให้ให้ใช้ความ active สักนิดหนึ่งนะคะในการที่คุณจะขยันหาลูกค้าหรือว่าหาซอสใหม่ๆที่ที่ที่คุณเอ่อ ต้องทำนะคะต้องต้องหาได้นะที่จะเข้ามาเติมเต็มตรงจุดนี้นะคะซึ่งอาจารย์ก็เชื่อว่า คุณก็สามารถที่จะทำได้นะคะเพราะว่าไพ่การเงินเนี่ยมันขึ้นได้ Eight of Swords นะคะก็คือต้องฝ่าฟันต้องขยันต้องอดทนต้องสู้นะคะคือตรงนี้เนี่ย แต่ว่าสู้แล้วสำเร็จนะคะส่วนคนที่ทำธุรกิจก็เช่นเดียวกันนะคะการตัดสินใจเรื่องของเงินทองช่วงนี้อาจจะต้องเอ่อ make sure สักนิดหนึ่งนะคะแต่ก็อาจจะต้องมีเกณฑ์การลงทุนเพิ่มอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วก็ผลของความสำเร็จนั้นน่ะมันก็จะ ได้มาถึงแม้ว่ามันจะอาจจะไม่ได้มา ง่ายๆนะคะหรือเร็วหรือว่าแบบปัจจุบันทันด่วน คือการลงทุนมันอาจจะเป็นการลงทุนที่ต้องใช้ ระยะยาวสักนิดหนึ่งนะคะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ผลประกอบการคุณก็จะได้เข้ามาเรื่อยๆเป็นลักษณะของเงินหมุนนะคะก็ค่อนข้างที่จะดีอาจจะมีเกณฑ์ทำเกี่ยวกับ หุ้นนะคะเกี่ยวกับใครบ้างเกี่ยวกับหุ้นของเพื่อนนะคะเกี่ยวกับ คนที่เรารู้จักอย่างที่อาจารย์บอกไปเมื่อสักครู่นี้อาจจะเป็นบริษัทคู่ค้านะคะที่เราอาจจะไม่เคยลงทุนกับเขามาก่อนก็ได้แต่เออปีนี้เขาเข้ามา เสนอให้เราเป็นบริษัทต่างชาตินะ ทุกทุกประเทศได้หมดนะคะก็อาจจะมี ช่องทาง <coughs> ในการที่เขาจะเข้ามาเร็วๆนี้นะคะ ทีนี้เรื่องการเงินไปแล้วนะคะการเงินต้องตัดสินใจนะการเงินต้องมีในเรื่องที่ว่าจะต้อง ลงทุนเพิ่มนะคะสำหรับในเรื่องของความรักของชาวราศี กุมภ์ในเดือนมกราคมนี้นะคะต้องบอกได้เลยว่าสำหรับใครที่มีแฟนแล้วหรือว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่เนี่ยช่วงนี้สิ่งที่คุณตั้งหน้าตั้งตาหรือว่าขยันนะคะทำมาหากินหรือว่าทำธุรกิจนะคะหรือแม้กระทั่งการงานของคุณเนี่ยคุณพยายามตั้งใจทำมันให้เต็มที่ที่สุดเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าคุณมีแพลน อืมนะคะมีแพลนที่จะ เอ่อเก็บเงินนะคะก้อนหนึ่ง เพื่อที่จะ ขอแฟนแต่งงาน นะคะเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์บอก ได้ไพ่สี่ ไม้เท้านะคะคือไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ย มันก็อาจจะเป็นลักษณะของการก่อร่างสร้างตัวนะคะเพื่อที่จะ ก่อตั้งนะคะหรือว่าสร้างในเรื่องของครอบครัวหรือว่าในเรื่องของธุรกิจของคุณแต่ถ้าเกิดว่าในเรื่องของความรักเนี่ยมันก็จะ มันก็จะหมายความว่า <coughs> ชาวราศี กุมภ์เนี่ยต้องการที่จะนะคะสร้างครอบครัว อืมก็คือแต่งงานนั่นเองนะคะแต่ทีนี้ทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตอนนี้ อุปสรรคของชาวราศี กุมภ์อย่างหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของเงินเงินทองนะคะอาจจะยังไม่พอแล้วก็ตอนนี้ขยันตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเชียนะคะเพราะว่าได้ Page of Pentacles นะคะคือก็พยายามที่จะนะคะสร้างตัวเอง เอ่อเก็บเงินนะคะเพื่อที่จะไปสู่ขอหรือว่ามีแผนที่จะเอ่อแต่งงานมั่นหมายนะคะตรงนี้เนี่ยก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับชาวราศี กุมภ์ที่ว่ามีความรักก็คือจะมีเกณฑ์การที่จะ ได้ได้เข้าไปสู่กระบวนการการแต่งงาน หรือมั่นหมายนะคะ แต่สำหรับคนที่เป็นคนโสดล่ะ คนที่เป็นคนโสดเนี่ยช่วงนี้เนี่ย ก็อาจจะ มีความคิดนะคะ มีความคิดว่าอุ้ยชีวิตเราอะ เราจะได้แต่งงานไหมอ่าคุณเคยมีความรู้สึกมีคำถามแบบนี้เกิดขึ้นไหมคะว่า เออหนูจะได้แต่งงานไหมคะหนูจะอยากเออหนูจะเป็นโสดหนูจะขึ้นคานตลอดไปไหมคะอะไรเงี้ยคือตอนเนี้ย ความคิดในเรื่องของการแต่งงานของคุณน่ะหรือเอ่อ ความคิดที่มันอยากที่จะมีความชัดเจนก็ได้เออในในเรื่องของการ มีครอบครัวเนี่ยมันเริ่มอ่ะมันเริ่มเข้ามา เริ่มส่งผล อิทธิพลเข้ามาในในสมองคุณในหัวคุณตอนนี้แล้วว่า เอ๊ะ คุณก็อายุแบบเออมาป่านนี้แล้วนะอะไรเงี้ยทำไม ยังไม่มีใครสักคนหนึ่งเลย แล้วชีวิตเราเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตข้างหน้าอะไรเงี้ยนะคะช่วงนี้คนโสดของชาวราศี กุมภ์เนี่ยก็จะคิดประมาณนี้แต่ว่า เออก็อย่า ท้อทดท้อใจไปนะคะเพราะว่าชาวราศี กุมภ์ที่เป็นคนโสดเนี่ย มันมีเกณฑ์ อืม มีเกณฑ์อะไรคะมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักอ่านะคะนะคะเพราะว่าไพ่สองถ้วยขึ้นนะพบรักจาก หน้าที่การงานนะคะพบรักจากสิ่งที่ว่าเราเราทำหรือว่าเราการงานของเรานี่แหละที่เรา ไปทำธุรกิจหรือทำงานที่ต่างๆเนี่ยแล้วเราจะเจอนะคะก็คือ ชาวราศี กุมภ์คนที่โสดมีมีสิทธิ์นะคะมีเกณฑ์ได้พบรักนะแล้วก็เป็นพบการพบรักที่ค่อนข้างที่จะ เออเขาเรียกว่าอะไร happy นะคะค่อนข้างที่จะโดนใจค่อนข้างที่จะแบบเออเฮ้ยคนเนี้ย ใช่เลยสเปคเราด้วยนะคะและความสัมพันธ์เนี้ยมันก็มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาไป ความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะดีนะเป็นมีความเป็นความรักที่เข้าอกเข้าใจกันมีไลฟ์สไตล์หรือว่ามีมีความคิดนะความคิดเห็น ทัศนคตินะคะหรือความชอบนะคล้ายๆกันนะคะก็คือ คนโสดเนี่ยมีเกณฑ์นะคะที่จะได้พบรักเนาะเอ่อแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ที่ว่า คนที่เราพบรักด้วยเนี่ย อาจจะเด็กกว่าเรานะคะหรือช่วงนี้เนี่ย ชอบเด็กนะคะชอบกินเด็กก็ไม่ใช่คือชอบเด็กนะคะคือก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะที่ได้พบรักกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะหรือว่าเขาอาจจะอายุมากกว่าก็ได้ค่ะแต่ นิสัยเขาหรือว่า ไลฟ์สไตล์เขาหรือว่าความ ความเป็นตัวเขาอะอาจจะดูเป็นลักษณะเหมือนอ่อนกว่าอายุนะคะหรือวุฒิภาวะของเขาอาจจะแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยโตสักเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็เป็นไปได้มีเกณฑ์นะคะอ่ะทีนี้แต่ในเรื่องของสุขภาพล่ะเรื่องของสุขภาพราศี กุมภ์ช่วงนี้ ต้องระวังนะคะทั้งสุขภาพของตัวเราเองด้วยแล้วก็สุขภาพของผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงนะคะผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงไม่ว่าจะเป็นคุณแม่นะคะคุณป้าคุณน้า พี่สาวหรือว่าใครก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าไพ่เนี่ยได้ขึ้น The Hangman นะคะ The Hangman เอ่อระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยหรือสุขภาพที่ เกิดขึ้นกระทันหันด้วยเหมือนกันนะคะหรือว่าอาจจะเป็นโรคเรื้อรังอยู่แล้วแหละแต่ว่าแบบ ตั้ <coughs> งนานไม่เคยแบบที่จะ เป็นเป็นขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้อาจจะต้องระวังในเรื่องเรื่องของโรคเดิมๆนะคะโรคเรื้อรังที่อาการเขาอาจจะสงบไปแล้วช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ กลับมาอีกละนะคะ ตรงนี้ก็ต้องดูในเรื่องของเช็คตามอาการแล้วก็เช็คตามที่ระยะที่หมอคุณหมอเนี่ย นัดไว้นะคะ พ <coughs> ยายามอย่าไปเลื่อนนัดหรือว่าพยายามที่จะ พบหมอตามนัดโดยที่ไม่ไม่ ไม่เลื่อนไปนะคะหรือว่าอาจจะเลื่อนเนี่ยแต่ก็ต้องมีการมอนิเตอร์หรือมีการ เช็คอยู่ตลอดเวลานะคะในเรื่องของสุขภาพของตัวเราเองด้วยแล้วก็ของผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนาะ ที่สุขภาพที่จะต้องระวังก็คือในเรื่องของมดลูกนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพที่เป็นเพศหญิงเพศชายนะคะทั้งหลายถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นมดลูกเนาะรังไข่หรือว่า เรื่องของสุขภาพ ภายในเพศหญิงทั้งหลายแหละนะคะของผู้ชายก็เช่นเดียวกันอย่างเช่นในเรื่องของต่อมลูกหมากหรือว่า ในเรื่องของ เบาหวานความดันนะคะตรงนี้ก็ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในการที่เราบางทีเราใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ของมีคมนะคะอย่างเช่นบางคนอาจจะ ทำกับข้าวเนาะบางคนอาจจะแบบว่า <coughs> ใช้มีดใช้กรรไกรหรือใช้ของมีคมทุกประเภทเนี่ยช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังคนที่ต้องที่ที่ใช้ของมีคมเนี่ยก็ ต้องระวังนิดนึงนะคะในการที่จะถูกมีดบาดหรือของมีคมบาดนะก็พยายามระมัดระวัง ในจุดตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ แต่อาจารย์มองว่าสุขภาพโดยภาพรวมก็จะเป็นลักษณะนี้แต่เพียงแค่ว่าถ้ามีอะไรก็พยายามที่จะหาหมอตามนัดนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของภาพภาพหน้ารวมของไพ่กัน อืม จะ Eight of Eight Eight of Wands นะคะตรงนี้ Eight Eight of Wands เนี่ยก็คือ เป็นไพ่ของความสำเร็จหน้าที่การงานหรือธุรกิจนะที่ดีอีกใบหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นเนี่ยชาวราศี กุมภ์เนี่ยก็คือพูดง่ายๆช่วงเนี้ยโอ้โหค่อนข้างที่จะเป็นราศีที่ปังปุริเย่ ที่สุดเลยก็ว่าได้นะในสิบสองราศีของเดือนมกราคมเนี่ยที่โอ้ lucky in game lucky in love นะคะแต่สุขภาพต้องระวังนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ <coughs> ทุกๆเรื่องนะคะในเรื่องของการ ใช้ชีวิตหรือว่าในในในเรื่องของทัศนคติของตัวเราเองความคิดของตัวเราเองช่วงนี้เนี่ย ชาวราศี กุมภ์ก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อ happy นะคะกับทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะบางทีมันอาจจะมีบ้างแหละค่ะนะอุปสรรคหรือว่าสิ่งที่มันเข้ามา มันทำให้เราชาวราศี กุมภ์เนี่ยอาจจะบั่นทอนกับตัวเองบ้างแต่ว่า ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคุณก็ยังมีกำลังใจที่ดีๆนะคะ จากคนรอบข้างจากมิตรสหายจากเพื่อนหรือจากคนรักนะคะ หรือจากครอบครัวของคุณ ฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยก็ ราศี กุมภ์เนี่ยถือว่าเป็นราศีที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะ ทุกๆเรื่องในเดือนมกราคม สองห้าหกสี่ นี้เลยค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชะตาราศี กุมภ์ประจำเดือนมกราคม สองห้าหกสี่ ค่ะ ยังไงอาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณมากๆอีกครั้งนะคะสำหรับการติดตาม แล้วก็สำหรับการที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจารย์นะคะ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปที่อาจารย์ทำเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์นะคะแก่ทุกๆคนในแง่ของการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะที่ต้องการที่จะ เช็คดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะคะ ก็สามารถนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะนะคะ ทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะ แล้วก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ